สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ เราดีครับพี่ตีพาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Super Tenere 1,200 รถคันนี้ครับมันในโฉมปี 2016 แล้วนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นไมล์ดิจิตอลมาทั้งหมดนะครับ แบบ full แบบว่าแบบเต็มระบบเลยนะครับ แล้วรถคันนี้ครับต้องบอกว่าของแต่งจัดมาเต็มเช่นเดียวกันนะครับ รถสวยเลขไมล์แท้ 50,000 กิโลนะ อยากรู้ไหมครับว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนมาชมก่อนครับ อย่างที่บอกครับนี่คือ 50,000 กิโลเมตรแท้เราไม่ได้กรอไมล์นะฮะให้ดูกันก่อนเลย 50,652 กิโลเมตรแท้นี่ครับเป็นใบแบบ full digital แบบนี้เลยนะฮะเป็นโฉมปี16แท้เลยรถคันนี้ครับนี่ยังคงเป็นปลอกแฮนด์เดิมอยู่นะครับตุ้มไปแฮนด์เดิมกาดแฮนด์เดิมนี่มือคลัตช์เดิมนะครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้ประกับไฟฟ้าเดิมครับนี่มี cruise control นะครับสามารถปรับตัวนี้ครับนี่นะครับชิวหน้าได้ด้วยนะครับแล้วนี่ครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมอยู่กุญแจให้มาครบเลยนะฮะ3-4 ดอกนะฮะกุญแจเป็นกุญแจธรรมดาไม่ใช่กุญแจชิปนะครับนี่ครับปั๊มเบรกบนเดิมมือเบรกเดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญประกับไฟฟ้าเดิมนะครับตรงสื่อไม่มีเรือนรางครับตอนนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับคันนี้เป็นคงเป็นถังเดิมนะครับสีเดิมสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะครับมาพร้อมกับแถบด้านข้างสีน้ำเงินยังเป็นหนังเดิมๆไม่มีขาดไม่มีรูเช่นเดียวกันตอนที่คันนี้ครับมาพร้อมกับกล่องทั้ง3ใบจากนี่ฮะ yamaha เลยครับติดรถมาจากศูนย์แบบนี้เลยนะฮะ มาไม่พอครับด้านหน้าครับยังคงเป็นชิวหน้าแต่ง นะครับตรงรุ่นสำหรับ Tenere นะฮะไฟเดียวคู่หน้าครับเป็นแบบ LED ด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงกาดไฟหน้านะครับแบบนี้ฮะนี่ไฟหน้าโคมไฟหน้าสวยใสนะครับ อันนี้ครับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับมาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างด้วยเช่นเดียวกันนี่ครับกระบอกโช้คสีทองครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้านะครับตรงนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุบังโคลนหน้าเดิมสวยยางหน้าหลังนะครับจาก Pirelli Scorpion Tail นะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหน้าครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับนี่ฮะ 50,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับต้องเป็นร่องแบบนี้ นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาสวยครับรอยหินเพียงเล็กน้อยนะฮะนี่คาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับมาส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะครับคันนี้ยังเป็นหน้าเครื่องเดิมสีเดิมนะครับคอท่อเดิมไม่มีบุบไม่มีแทกด้านหน้านะครับเห็นไหมฮะแห้งๆใสๆนะครับแล้วก็นี่ฮะอกล่างด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบและกระแทกด้านหน้านะครับรถนี้ไม่เคยลุยแบบหนักๆเลยนะนี่ crash bar ด้านข้างครับแบบเต็มตัวนะฮะ นี่จาก SRC นะครับนี่ด้านล่างด้วยนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวา ไม่มีรอยล้มแปะนะครับนี่ยางพักเท้าฝั่งขวาครับเต็มๆนะฮะนี่สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างรอยสไลด์นะครับจานเบรกด้านหลังขนาดใหญ่ครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนี่คือ 50,000 กิโลเมตรแท้ต้องเป็นร่องแบบนี้นะครับล้อหลังครับสีไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับขอบล้อยางด้านหลังก็เต็มๆเพราะว่าเพิ่งเบิกใหม่หน้าหลังเลยนะฮะอันนี้ได้ยางเต็มๆซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับมาบั้นท้ายคันนี้ยังคงเป็นบั้นท้ายเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอน ถัดมาในส่วนของด้านซ้ายคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจากมีฟนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน นี่ หนักๆแน่นๆแบบนี้นะฮะแต่เสียงไม่ดังจนเกินไปนะครับคันนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยระบบเพลานะฮะ นี่ครับ ตัวเพลาด้านข้างนะครับก็ไม่มีรอยกระแทกด้านข้างนะฮะนี่คันนี้ได้มีตีนเป็ดแต่งมาให้ด้วยนะครับจาก SRC นะฮะนี่ครับยางพักเท้าฝั่งซ้ายเต็ม นะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยล้มแปะนะครับ crash bar จาก HRC ครับนี่สวยๆนะครับแบบนี้ไม่มีรอยบุบกระแทกนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันบ้างวิน แห้งๆใสๆครับไม่มีหยดเยิ้มเลยนะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยนะครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับต้องเป็นร่องแบบนี้ครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Yamaha Super Tenere 1,200 คันนี้ สำหรับท่านใดที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับอย่าลืมครับรุ่นนี้หายากแล้วนะครับต้องบอกงี้เลยครับคันนี้เป็นตัว ดิจิตอลเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอย่าลืมครับมาทันใบพระราม 5 แล้วเรารับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ